สวัสดีครับผู้ชมครับพบกับผมเอกิติศักดิ์ด้วงพิมพ์ครับในช่วงลองขับ by เอกิติศักดิ์วันนี้พาผู้ชมมารู้จักกับ Mercedes-Benz GLE สามร้อย ดี โฟร์ เมติก AMG ซึ่งถือว่า ในตระกูล GLE ถือว่าเป็นโมเดลโฉมใหม่ล่าสุดของ GLE ในปัจจุบันเป็นโมเดลแรกที่ได้รับการเปิดตัวในประเทศไทยกับราคาจำหน่าย ห้าล้านหนึ่งแสน เก้าหมื่น บาทนะครับในการเปิดตัวในประเทศไทยรุ่นแรกรุ่นเดียวแต่ถึงวันนี้วันที่ผมพาผู้ชมมารู้จักเนี่ยต้องบอกเลยว่า สดร้อนๆครับวันนี้ Mercedes-Benz ประเทศไทยเปิด GLE อีกหนึ่งเวอร์ชัน เปิดแบบสดร้อนๆเลยกับ GLE สามห้าศูนย์ ดี อี โฟร์ เมติก ซึ่งถือเป็นเวอร์ชัน Plug-in Hybrid ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเขาเรียกว่าคันเดียวรุ่นแรกของคลาสเลยก็ได้กับราคาจำหน่ายที่ถือว่าเบาขึ้นกว่าเดิมเลยครับกับราคาจำหน่ายอยู่ที่ สี่ล้านหกแสน เก้าหมื่นเก้าพัน นะถ้าผมจำไม่ผิดนะเห็นแวบๆเมื่อกี้อยู่เลยก็เลยวันนี้พาผู้ชมมารู้จักกับหนึ่งตัวที่ถือว่าเปิดมาก่อนแต่มีจุดเด่นเรื่องของออปชันที่ โดดเด่นกว่าด้วยเดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรกันบ้างครับติดตามชมกันครับ ในโมเดล GLE นี่ต้องบอกว่าเป็นโมเดลที่เพิ่งได้รับการ model change เพราะว่าเราจะเห็นว่ารูปลักษณ์รูปทรงเนี่ยมีการปรับใหม่ เริ่มต้นจากด้านหน้าครับด้านหน้าไฟหน้าใหม่ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ที่มาแบบ Full แอล อี ดี ทั้งชุดเป็น Multi Beam แอล อี ดี เนี่ย มีเส้น Daytime Running Light สองเส้นลากอยู่ ไฟต่ำไฟสูงเป็น แอล อี ดี หมด Daytime Running Light แอล อี ดี หมดไฟเลี้ยวก็ แอล อี ดี เรียกว่า Full System ครับในตัวนี้ซึ่งมาพร้อมกับกระจังหน้าที่เป็นกระจังหน้าสไตล์สปอร์ตที่เขาย้ายตัวดวงดาวเนี่ยมาอยู่บริเวณกลางกระจังหน้า พร้อมกับ กล้อง Around View จะถูกซ่อนอยู่ใต้โลโก้ ซึ่งในภายในโลโก้ก็จะมีชุดในเรื่องของเรดาร์ Adaptive Cruise Control และเรดาร์เรื่องความปลอดภัย ซ่อนอยู่ในนั้นอยู่แล้ว ผนวกกับกล้องคู่บนกระจกหน้า กล้องคู่บนกระจกหน้าก็เป็นตัวที่ คอยจับ รถคันหน้าหรือสิ่งกีดขวางต่างๆ ที่ไม่ว่าจะเป็นคนเดินถนนจักรยานยานเขาจะประมวลผลไว้หมดนะฮะในตรงนี้ เวอร์ชันนี้จะมาพร้อมชุดแต่ง AMG รอบคัน สิ่งแรกนั้นน่ะกันชนหน้า กันชนหน้าที่เป็นสปอยเลอร์ในตัวชุดนี้ครับเวอร์ชัน AMG ถ้าไม่ใช่ AMG คุณจะไม่ได้กันชนตัวนี้ ถัดมาด้านข้างครับว่ามีอะไรบ้างดูด้านข้างครับ ในด้านข้างครับ ความที่บอกที่ผมบอกคุณผู้ชมว่าเขาเป็น model change มีการเปลี่ยนแปลงใหม่ แต่กลิ่นอายเดิมก็คือ รูปทรงตัวรถแบบเขาเรียกว่าทรงสองกล่อง ดีไซน์ตัวรถเนี่ยยังยังถอดแบบมาจาก generation ก่อน แต่มีความโค้งมนขึ้น รุ่นก่อนอาจจะดูเหลี่ยม แต่รุ่นนี้สังเกตครับ เส้นสายไม่ว่าจะซุ้มล้อหน้าซุ้มล้อหลังไฟหน้าไฟท้าย มันจะดูกลมกลืน โค้งมนมากขึ้น ให้ความหรูหราและความสปอร์ต มาพร้อมกับออปชั่นแบบออปชั่นแบบจัดเต็มออปชั่นจัดเต็มมีอะไรบ้างล้อ สิ่งแรกนะครับล้อล้อหน้าและหลัง ล้อขอบ ยี่สิบเอ็ด หน้ามาพร้อมกับยาง สองเจ็ดห้า สี่สิบห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด กับหลังที่ถือว่า ใหญ่มากต้องใหญ่มาก ล้อหลังเนี่ยให้ไซส์ที่ใหญ่ถึง สามหนึ่งห้า สามหนึ่งห้า สี่สิบ อาร์ ยี่สิบเอ็ด แต่ไม่ต้องแปลกใจนะวันนี้อาจจะดู มอมแมมนิดนึง เพราะอย่างที่บอกครับวันนี้พาพิเศษ เราพามารู้จักกับ สามร้อย GLE สามร้อย ดี แต่เราพามารู้จักในเวอร์ชันที่เรียกว่าเป็น ออฟโรดนิด ๆ เบา ๆ ให้เห็นว่ารถแบบ SUV ในมุมมาดแบบ Luxury Car คันนี้เนี่ย เขาทำได้มากกว่าที่คุณคิด ถ้าเรามองด้านข้างกระจกข้างพร้อมไฟเลี้ยว อันนี้คงไม่แปลกเท่าไหร่ แต่สิ่งที่บอกว่าจัดเต็มเพราะว่าในกระจกมองข้างเนี่ยเขามี blind spot มาให้ ด้านล่างมีกล้อง Around View ติดตั้งอยู่ เรียกว่าให้ครบ ด้านบนหลังคามี Panoramic Moonroof ที่เกือบจะเรียกว่า ถึงเนี่ยครับ นี่ถึงนี่ก็ผมว่าจะเรียกว่าถ้าแบ่งก็คือ สอง ใน สาม ของหลังคาเป็น Panoramic Moonroof Roof Rack สายยอดฮิตที่เดี๋ยวนี้เราใช้จับยึดอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นกล่องบนหลังคาแล้วก็ตามที่มีมาให้ครบ เดี๋ยวไปดูด้านหลังครับ ด้านหลังอีกหนึ่งจุดที่มีความโดดเด่นของ GLE สามร้อย ดี คันนี้ครับ ด้านท้ายครับเป็นอีกหนึ่งจุดที่ต้องบอกว่ามีความ โฉบเฉี่ยวความกลมกลืน กลมกล่อมที่ดีขึ้นต้องใช้คำนี้ผมจะใช้คำนี้เพราะว่า ส่วนท้ายโค้งมนกว่าเดิม ไฟท้ายที่ถือว่าเป็นไฟท้ายสไตล์สปอร์ต ไฟท้ายจะดวงเล็กและเรียวยาว มาพร้อมกับ LED Daytime อ่าไม่ใช่ Daytime ต้อง LED Tube Tube Light ก็คือเป็นหลอดเส้นนำแสงเนี่ยครับสองวง ในชุดไฟหรี่ ไฟหรี่ ไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอยทั้งหมด คือ แอล อี ดี หมดเลย เนี่ยจัดเต็มมาให้ครบถ้วนและดีไซน์สวยด้วยสัญลักษณ์ข้างหลังบ่งบอกความพิเศษก็คือในเวอร์ชันนี้ โฟร์แมติก GLE สามร้อย ดี สปอยเลอร์ด้านล่างเวอร์ชัน AMG คุณจะเห็นว่ามีท่อไอเสียคู่ ซึ่งในตัวสปอยเลอร์ให้ความสปอร์ตและความดุดันในสไตล์รถ SUV มา พร้อมกับความหรูหรา โดยการลากเส้นที่เป็นแถบโครเมียมเนี่ยด้านล่างเนี่ยเน้นเรื่องความหรูหรา เซ็นเซอร์กะระยะรอบคันมีมาให้ด้านหน้าด้านหลัง เพราะว่าในตัวนี้เวอร์ชัน GLE ยังมีระบบช่วยจอด Park Assist มีมาให้ครบนะครับ และที่สำคัญกล้อง Around View มีกล้องด้านหลังซ่อนอยู่ เข้าเกียร์ถอยหลังเมื่อไหร่ กล้องก็จะตกลงมา อันนี้ก็เป็นออปชันที่มาให้แบบจัดเต็มนะฮะ ตัว สามร้อยดี คันนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชั่น เจ็ด ที่นั่ง เป็นอย่างไร ต้องลองเปิดครับ ซึ่งในรุ่นนี้มี Comfort Access ก็คือไม่ต้องใช้มือเป็น hand free ไม่ต้องใช้มือในการเปิดฝาท้ายไหมครับเราเตะเบาๆ เข้าไปที่ด้านท้ายรถ เราสามารถเปิดฝาท้ายขึ้น ซึ่งฝาท้ายก็คุมด้วยระบบไฟฟ้าสามารถกดที่ตำแหน่งนี้นะครับ แล้วโช้คอัพตัวนี้จะเป็นตัวยกตัวฝาท้ายขึ้นทั้งหมด หรือใช้รีโมทรีโมททรงสวยๆนะครับ เป็นตัวสั่งการ ซึ่งรีโมทตัวนี้ใช้งานง่ายนะครับ ไม่มีอะไรมาก เนี่ยครับผมลองพับเบาะผมลองพับเบาะให้ดูเนี่ย เราพับเบาะเนี่ยขึ้นมาเบาะหลังจะเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ เบาะด้านในจะเป็นจริงต้องบอกเป็น สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ แต่เวลาพับจะพับแยกเป็น หกสิบ ด้านซ้ายแล้วก็ สี่สิบ ด้านขวา การพับพิเศษเขาเป็นระบบไฟฟ้าครับ ในการเอาเบาะตัวนี้ตัวหลังสุดลงเนี่ยเป็น manual เราใช้โยกแค่นี้ครับเนี่ยผลักไปปุ๊บหน้าสุดนะฮะก็จะเปิดแล้วก็เลื่อนลงเรากดปุ่ม จะมีปุ่ม control ด้านขวาเนี่ยให้เราสามารถควบคุมเบาะทั้งซ้ายและขวาได้ ซึ่งพอเราคุมเนี่ยอะไรที่ติดอยู่เราสามารถเลื่อนได้หมดเลยนะพับเบาะเลื่อนเข้าไปได้หมดเลย ในตรงนี้คุมตำแหน่งอยู่ที่ด้านหลัง นี่คือความพิเศษอ่ะไปดูภายในห้องโดยสารของเจ้า GLE สามร้อยดี คันนี้ว่าในการใช้งานจริงเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมไปเปิดข้างในก่อนว่าพาคุณผู้ชมไปดูข้างในกันนะครับ ภายในห้องโดยสารครับ เราลองในตำแหน่งห้องโดยสารแถวที่สองดีกว่า แถวที่สองที่ผมบอกความพิเศษคือเขาเป็น GLE เวอร์ชันเจ็ดที่นั่ง เขามีเบาะในแถวที่สามเพิ่มขึ้นมา แต่ถ้าเรานั่งเราไม่สบาย นี่ครับ เหมือนเบาะหน้า ผมเลื่อนเบาะ ผมเอนเบาะ ผมเลื่อนเบาะ ผมเอนเบาะ ผมปรับหมอนพิงหลัง หมอนพิงศีรษะหลังขึ้นลงให้รับศีรษะ ทุกอย่างทำได้อย่างสบาย เราจะได้เห็นว่าพื้นที่ legroom เนี่ยค่อนข้างมาก headroom ก็มีถือว่าเยอะนะ ถึงจะเสียพื้นที่จากเจ้า Panoramic Moonroof ที่เราอย่างเราทราบดีว่าหลังคา Panoramic Moonroof เนี่ยมันจะมีขนาดความหนาของตัว Panoramic Moonroof เนี่ยตัวชุดกระจกชุดกลไกเนี่ยหนาระดับหนึ่ง เขาใช้แผ่นบังเนี่ยเป็นผ้าที่ค่อนข้างต้องบอกว่า เกือบทึบแสงใน GLE สามร้อย ดี โฟร์ แมติก เอ เอ็ม จี คันนี้ มีแอร์ภายในรถแบบแยก สี่ โซน หน้าซ้ายขวาหลังซ้ายขวา ซึ่งที่ผมกำลังบอกว่าเขาทำได้ดีระดับหนึ่งก็คือ ตัวหลังเนี่ยเราสามารถคุมอุณหภูมิเนี่ยแยกซ้ายขวา แต่ พัดลมเนี่ยรวมกัน และข้างที่เสาอีกสองฉะนั้นแล้วสามารถปรับความเย็นหาตัวเราเนี่ยได้อย่างดี ถ้าพูดถึงเจ็ดที่นั่งแถวหลังไม่มีแอร์ไปนะ มีคำถามเมื่อกี้น้องที่นั่งมาด้วยกันกับผมเนี่ยก็ถามว่าคืออะไร คือช่องที่สำหรับไว้ติดตั้งทีวี ในเวอร์ชั่นที่เป็นออปชันเต็มเขาจะมีชุดจอทีวี ซึ่งในนี้ไม่มีแต่ก็ต้องไปติดตั้งเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้ อีกเรื่องหนึ่งใน GLE ภายในห้องโดยสารมีในเรื่องความบันเทิงก็คือมีช่องต่อไฟให้เราสามารถชาร์จสมาร์ทโฟนได้ แต่ เขามาในเวอร์ชันใหม่หมด เป็น ยู เอส บี Type C ทั้งหมด ด้านหลังตรงนี้ สอง ข้างหน้าอีก สอง ตำแหน่ง ท้ายรถอีก สอง คือทั้งที่นั่งเกือบทุกที่นั่งเนี่ยมีช่องต่อ ยู เอส บี หมดเลยครับ แต่เป็น ยู เอส บี Type C ผมยังไม่ได้ให้ในเรื่องของ A meter มาตรา A meter ของรถ GLE สามร้อย ดี คันนี้ ว่าที่ข้างนอกก่อนเลย ว่าข้างนอก ข้างนอกให้ A meter ให้เท่าไหร่ ผมให้อยู่ที่ข้างนอกผมให้ เก้า นะ ผมว่าหน้าตาเขากลมกล่อมขึ้น สวยขึ้น ออปชันข้างนอกให้มา ดูดีขึ้น ให้มาจัดเต็มขึ้น จะรู้สึกแบบขาดๆนึงคือรู้สึกว่าเบรกอาจจะดูแบบไม่สปอร์ตเท่าไหร่เบรกอาจจะดูเล็กนิดนึง แต่อย่างอื่นเนี่ยโดยรวมถือว่าทำได้ดีระดับหนึ่ง แล้วภายในล่ะ ภายใน ของต้องบอกว่าของ GLE สามร้อย ดี เนี่ยหลายๆส่วนทันสมัยขึ้น เทคโนโลยีมาขึ้นจอ onboard เดี๋ยวไปดูข้างหน้าจอทันสมัยดูโฉบเฉี่ยว แอร์ มีโซนแยก ถือว่าทำได้ดี แต่ถ้าในเรื่องของความกว้างขวาง สะดวกสบายทำได้คะแนนได้ดี แต่ตัวเบาะหน้านั่งสบาย แต่เบาะหลังเนี่ยอาจจะรู้สึกว่า ตัวเบาะเล็กนิดนึงนะเลยเลยรู้สึกว่าอาจจะนั่งแบบยังวางขารองรับศีรษะอาจจะยังไม่ ไม่ซอฟต์ไม่ สะดวกเต็มที่นักงั้นผมขอให้ภายในห้องโดยสารเนี่ย A meter ให้อยู่ประมาณสัก แปดแล้วกันในโหมด A meter นะครับอ่ะหลังจากนี้เดี๋ยวพาผู้ชมไปดูด้านหน้าและไปสำคัญครับ วันนี้เราไปลองขับออฟโรดกันดูซิว่า คุณซื้อรถคันละห้าล้านเนี่ยคุณสามารถ ไปได้มากกว่ารถเก๋งทั่วไปหรือเปล่าลองดูครับ สิ่งหนึ่งเลยก็คือความแตกต่าง ความที่เรียกว่าอรรถรสที่เปลี่ยนไปภายในดูข้างเลยครับ ด้านหน้าเนี่ยเห็นชัดเลย คอนโซลใหม่ จอถ้าผมเรียกผมเรียกจอ iPad ยักษ์ ผมอาจจะชอบ iPhone นะ ก็เลยแบบคุ้นเคย iPad จอ iPad ยักษ์สองจอ ขนาดจอทั้งสองจอคือ สิบสองจุดสาม นิ้ว ทั้งสองจอเลย สิบสองจุดสาม นิ้วทั้งซ้ายทั้งขวา ช่องแอร์สี่ช่องตรงกลาง แต่เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ดูหนักแน่นขึ้น สวิตช์ปุ่มต่างๆที่จำเป็นอยู่ด้านล่าง เพราะว่าทั้งหมดเนี่ยต้องบอกว่าด้านจอกลางเนี่ยสามารถทัชสกรีนเลือกต่างๆได้ ซึ่ง ใช้งานไม่ยาก มีช่องเก็บของเนี่ย ตรงกลาง แล้วตรงคอนโซลเนี้ยมีมีสองช่อง มีง่ายๆ เก็บของ มีช่องต่อที่ผมบอกครับ ยู เอส บี Type C สองช่องอยู่ตรงนี้นะฮะ ช่องต่อไฟ สิบสอง โวลต์ มีที่วางแก้วครบ ปิดได้สะดวก และสำคัญ เจ้า Touchpad ที่ควบคุมระบบต่างๆ ของจอหน้าจอ Infotainment เนี่ย ก็ยังใช้งานง่าย และที่สำคัญเหมือนเดิมครับ จอหน้าปัดทั้งสองฝั่งแยก control โดยเป็นเหมือนเมาส์เนี่ยครับ ซ้าย control จอซ้าย ขวา control จอขวา เลือกฟังก์ชันได้หลากหลาย แต่ไฮไลท์ที่พิเศษก็คือเจ้า Head Up Display เป็นจอสีและจอใหญ่มาก เดี๋ยวเราไปลองขับในมุมที่เรียกว่าเป็นออฟโรดเบาๆ แต่ว่า ความพิเศษก็คือถ้าคุณผู้ชมบอกว่าเอ๊ะเราขับเนี่ยมันขึ้นเนินนิดๆเนี่ยเรามองไม่ค่อยเห็นข้างหน้าทำอย่างไร กดครับ อ่ะจอบมาดูใหม่ อ่ะเนี่ยนี่คือไฮไลท์คือผมสามารถดู เจ้าระบบ Around View ที่มีเนี่ยครับ มันทำให้เราสามารถเลือกดูได้ข้างหน้าเป็นอย่างไรนี่นะตากล้องเห็นตากล้องผมไหมลองตากล้องไปแอบดักอยู่ ก่อนลงเนินเราอาจจะมองไม่เห็นท้องเนิน เราดูที่กล้องประกอบก็ได้ หรือ เรากำลังขับเข้าใกล้ ต้นไม้กิ่งไม้ เราอยากรู้ว่ามันใกล้มากน้อยขนาดไหน เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็น เรามองผ่านกล้อง ดูวิวด้านข้างเนี่ยสามร้อยห้าสิบดูวิวข้างล้อซ้ายล้อขวาเลี้ยวล้อเห็นเลยนะฮะเห็นบอก Heads Up Display บอกผมว่าในมุมของตัวรถมีอาการเอียงซ้ายเอียงขวาเท่าไหร่ มีอาการหน้าเชิด หน้ากดลงเท่าไหร่ Around View ของ Mercedes-Benz ในเวอร์ชัน GLE สามร้อย ดี คันนี้ Around View ชัด ชัดมาก เจ้าเครื่องดีเซล สองพัน ซีซี เทอร์โบคู่ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า แต่ไฮไลท์เนี่ยไม่ใช่อยู่ที่แรงม้าครับ เครื่องตัวนี้ไฮไลท์อยู่ที่แรงบิด แรงบิดมากถึง ห้าร้อย นิวตันเมตร ห้าร้อย นิวตันเมตร ที่สำคัญคือมาที่ รอบเครื่องแค่ หนึ่งพันหกร้อย รอบ หมายความว่าคุณกดไปคันเร่งถึง หนึ่งพันหกร้อย รอบ และเป็น flat torque ยาวๆขึ้นไปเนี่ย คุณจะได้แรงบิดที่สูงถึง ห้าร้อย ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีด เก้า G Tronic ส่งผ่านก่อนจะถึงระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ ที่จะเลือกกระจายแรงขับเคลื่อนระหว่างล้อหน้าล้อหลังเองอัตโนมัติ นี่แหละครับคือไฮไลท์ การคุมอัตราเร่ง อัตราเร่งเร่งแซงนะ ถือว่าทำได้ดีนะ ต้องบอกดีในการที่เทคโนโลยีที่เรียกว่า downsizing คือลดขนาดเครื่องยนต์เล็กลง ซีซีน้อย ปล่อยมลพิษ น้อย แต่ได้สมรรถนะที่ดีขึ้น นี่คือหนึ่งในเทคโนโลยีใหม่ที่ Mercedes-Benz เขาเรียกจับมาใส่ในรุ่น GLE ข้างหน้าสังเกตครับข้างหน้าเป็นเนินชัน เนินชันสภาพพื้นเป็นดินลื่น เราจะเห็นเลยว่านี่ผมก็ไปแค่ช้าเรื่อยๆ walk speed มาเบาๆ แต่คันเร่งเบาๆ แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเนี่ยพร้อม พร้อมที่จะส่งในการถ่ายทอดกำลัง ให้เราเห็นเลยว่า บนเนินที่ชันแม้นเป็นเนินดิน รถสามารถขับเคลื่อนได้อย่างสบาย ที่สำคัญหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าแล้วไอ้เจ้าล้อ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ที่ยางเรียกว่าเป็นเหมือนรถซูเปอร์คาร์เลยครับ ยางหน้ากว้างหลังที่กว้างถึง สามหนึ่งห้า เนี่ย ใช้งานลักษณะนี้ได้ได้ครับยางที่ใส่มาเป็นยางที่ถูกออกแบบเป็น all terrain ต้องบอกงี้เป็น เอช ที เอช ที ใช้ได้ทั้งไฮเวย์ใช้ได้ทั้งออฟโรดเบาๆเนี่ยครับเนินที่สองผมก็ขึ้น มาถึงยอดเนินกันแล้วเนี่ยครับต้องบอกว่าวันนี้เราได้มาสัมผัสอารมณ์ การขับขี่แบบ ออฟโรดในสนาม ทดสอบในสนามที่จำลองสถานการณ์ต่างๆ ให้คุณสามารถได้ลองได้เรียนรู้อย่างปลอดภัยกับสนามทดสอบกรังปรีมอเตอร์พาร์คที่จังหวัด กาญจนบุรีอำเภอบ่อพลอยแห่งนี้ครับ อ่ะถึงตรงนี้แล้วต้องบอกเลยว่า เครื่องตัวนี้ในมาตราเอมิเตอร์เนี่ยผมก็คงต้องบอกว่าถึงจะดูแม้ว่าเครื่องอาจจะซีซีน้อยนิดนึงในความรู้สึกแรกที่แว็บแต่การได้ลองขับแล้ว เครื่องนี้ทำได้ดีระดับหนึ่งครับทั้งในเรื่องของอัตราเร่งและในเรื่องของ อัตราสิ้นเปลือง ซึ่งทำให้ในมาตราเอมิเตอร์ผมยังคง คงต้องบอกผมให้คะแนนมาตราเอมิเตอร์กับเครื่องตัวนี้กับอยู่ body ที่หนักระดับสองตัน และระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่ทำงานนี้และยางที่ถือว่าใหญ่ขนาดนี้เนี่ย เจ้าเครื่อง สองพัน เทอร์โบคู่เครื่องนี้เนี่ย กับม้า สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้าแรงบิด ห้าร้อย นิวตัน เกียร์มัดเก้า สปีดกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์เมติกที่มีของเจ้า Mercedes-Benz สาม เอ่อ GLE สามร้อย ดี โฟร์เมติก เอ เอ็ม จี คันนี้เนี่ยต้องบอกว่า ทำได้ดีผมให้เลย เก้าสำหรับมาตราเอมิเตอร์ วันนี้เวลาหมดแล้วครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้า ใน สัปดาห์นี้ฝากทิ้งท้ายครับ ชอบแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับ แล้วก็ยังมีลืมกดกระดิ่งเตือนที่สำคัญครับ ผมยังไม่ได้คุยออกเขาก่อน เราเราไปทักเขาเขาระบบอัตโนมัติทำงานอ่ะครับท้ายสุดแล้วฝากครับกับแอปดีๆแอป Car Buddy สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกับผมและรายการลองขับ by เอกิศักดิ์กันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ